ไปดูภาพน่ารักกันหน่อยครับคุณผู้ชมโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาเขาจัดซ้อมหนีไฟให้กับเด็กชั้นอนุบาลนะครับเพื่อเป็นการฝึกทักษะการเอาตัวรอดในสถานการณ์ถ้าหากว่าเกิดเพลิงไหม้ก็เป็นการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาจริงๆเลยนะครับเป็นการสร้างทักษะตั้งแต่วัยเยาว์ครับ คุณครูก็ลงทุนนะคุณผู้ชมดูสิมีไฟด้วยแล้ว
ค่ะ อืม
มันต้องเหมือนจริงใช่ไหม
เด็กๆอ้อเด็กๆนี่ก็สมจริง
อืม
ผ้าต้องปิดจมูกเลยแล้วก็คลานหมอบคลานนะครับการฝึกหมอบคลานนี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล สามทับสอง โรงเรียนวิเชียรชมที่สงขลาครับได้ฝึกกันทุกคนนะครับตามกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟและวิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์เพลิงไหม้โดยมีคุณครูน้ำหวานครับนางสรารัตน์จุนนวลครูประจำชั้นพร้อมด้วยนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยทักษิณร่วมจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ปลูกฝังทักษะความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน กิจกรรมนี้ก็มีการจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้ภายในห้องเรียนแล้วก็อาคารเรียนนะครับมีการเปิดสัญญาณเตือนภัยเพื่อให้เด็กคุ้นชินกับเสียงจากนั้นก็ไปฝึกหมอบคลานอย่างที่เห็นนะครับใช้ผ้าปิดจมูกเดินตามเส้นทางหนีไฟอย่างเป็นระเบียบนอกจากนี้ยังมีการสาธิตการซ้อมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีที่เกิดบาดเจ็บเล็กน้อยครับเพื่อให้นักเรียนนั้นมีความเข้าใจถึงสถานการณ์อย่างรอบด้านนี่มีถังดับเพลิง
เออ
จำลองด้วยนะเหมือนจริงเลยนะครับฟังเสียงคุณครูครับ
เออ
ก็ได้ความรู้ในการใช้ชีวิตประจำวัน และสามารถ ช่วยเหลือในเหตุการณ์ข้างต้นได้ค่ะ เด็กๆก็มีความสุขแล้วก็สามารถตอบคำถามได้ และก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเล่าให้แม่ฟัง หรือว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ เด็กๆก็บอกว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ รู้จักถังดับเพลิง รู้จักผ้าปิดจมูก
คุณครูเนี่ยบอกว่าเด็กๆส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแม้จะมีบางคนที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจในช่วงแรกเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนแต่เมื่อได้รับคำแนะนำจากครูผู้สอนแล้วก็ได้ลองปฏิบัติจริงเด็กๆกลับมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เห็นโรงเรียนหลายแห่งที่จะต้องมีการฝึกซ้อมให้เด็กๆเนี่ยรู้จักวิธีในการรับมือกับภัยต่างๆนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟไหม้นะครับก็จะต้องหาวิธีเอาตัวรอดก่อนหน้านี้ก็จะมีบางโรงเรียนที่ฝึกซ้อมถ้าเกิดว่าไปติดอยู่ในรถ
ครับ
ทำอย่างไรถึงจะออกจากรถได้อย่างปลอดภัยรวมทั้งวิธีการ รับมือถ้าหากว่ามีเรื่องของการจมน้ำ
อืม
นะครับก็เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กๆทุกอย่างเลยนะครับ
แต่ แต่ผ้านี่ต้องชุบน้ำด้วยนะคะคุณผู้ชม
อ่า
แต่ว่าตอนซ้อมนี่ไม่ได้ชุบน้ำ อาจจะกลัวเด็ก
เออ
ๆ เปียกนะ
เออจินตนาการสำคัญนะพอซ้อมแบบนี้เด็กๆพอเวลาเจอสถานการณ์จริงก็ได้จะได้เหมือนกับว่าเจอจริงๆมาแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม